สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม GOGI ทีวีวันนี้เราอยู่กันในเกมในเกม Dead Space ใน part ที่ แปด แล้วนั่นเองนะครับผมต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะฮะ
Things are looking up.
ดูเหมือนว่าจะได้เรื่องละ
A military ship just docked in,
เรือรบเพิ่งเข้ามาใน ระยะเมื่อกี้
the U S M Valor.
The ยู เอส เอ็ม Valor ฉันไม่รู้
I don't know what it was doing out there. It must have gotten our distress signal.
เขาทำอะไรข้างนอก นั่นแต่มันต้องเกี่ยวกับ สัญญาณขอความ
We can't talk to it until the comms array is fixed.
ช่วยเหลือของเราเราไม่ สามารถตอบกลับได้
I'm gonna hack the door to communications for you.
เราต้องไปซ่อม ตัวระบบสัญญาณ
Get in there and find the comms control station.
และฉันจะแฮกประตูห้องสื่อสารให้คุณเข้าไปในห้องควบคุมการสื่อสาร โอเค กลับมาตรงนี้อีกครั้ง ตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย เหมือนเราเคยมาแล้ว อ๋อ ใน chapter chapter ห้าป่ะ อุ้ย มันมีเสียงตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ ซึ่งอันตรายของในตัว อืมอืมพอได้อยู่ พอได้อยู่ มีเนื้องอกขึ้นเต็มเลยเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันอันตรายอะมันต้องยิงไกลๆอะ เฮ้ย อือ อือ เฮ้ย มันลงมาใหม่ อืม อืม อะไรฟะ เปิดเกมมาก็เอาใส่สุดเลย เปิดเกมมาก็ใส่สุดใส่เต็มเลย ไปนี่ปะโอเค ไป ชั้นหนึ่งพังละ ไปชั้นสามไป
Isaac, the door to communications is open,
ไอเซกประตูห้อง สื่อสารเปิดแล้ว
but I've been getting some weird feedback suppressing the local comms.
แต่ฉันถูก รบกวนจาก การสื่อสาร ภายในฉันคิดว่ามี
I think someone's listening in on us, so be careful.
บางคนกำลังดักฟังพวกเราอยู่ โอเคครับ โอ้โห ของเต็ม เต็มเพราะยานี่แหละ เออ อืม โอ้ มีสองตัว ดับเบิลตัว เฮ้ย โดน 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 อืม โอเค ใครวะ เฮ้ย นาย What ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ มันคือไอตัว ไอตัวเล็กพวกนี้นี่เอง ไม่มีอะไรไม่เป็นไร ขึ้นลิฟต์เลยครับ Audio บันทึกห้องสื่อสาร เจ้าหน้าที่สื่อสารเบลลี่รายงาน ยานเราถูกโจมตี แต่การส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือของเราถูกเพิกเฉย โดยกัปตันมัธยัส เขาไม่พูดอะไรเลย แต่ทุกๆคนบนสะพานเดินเรือรู้ดีว่าทำไม นี่คือปฏิบัติการที่ผิดกฎหมาย ในพื้นที่ที่หวงห้าม เรารู้มาเป็นเดือนแล้วเพราะพวกเราไม่สามารถปกปิดเรื่องนี้ได้อีกแล้ว เมเดเมเดนี่ ยู เอส จี ชิมุระ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ระบบสื่อสารทั้งหมดถูกปิด ตอนนี้พวกเขาไปกันไกลเกินแล้ว เบลลี่ยกเลิก โอ้โห ขอโทษนะถ้าแปลไม่เข้าใจตรงไหน เพราะผมแปลตรงตัวแปลผิดยังไงขอโทษด้วย <laughs> ผมแปลตรงตัวผมไม่ใช่พี่เอกที่แบบแปลได้เลยอะโอ้ย <laughs> ไอเซกกู อันนี้คืออะไรอะ เข้าเรื่องต่อก็คือ ผมแปลอะไรไม่รู้ผมก็จะแปลแบบแปลตรงตัวประโยคก็จะยาวหน่อย มันก็จะไม่ใช่สั้นๆ แบบประโยคย่อๆแปลไทยเว้ย อ้าว <laughs> อะไรวะ หมายถึงแบบแปลไทยเป็นไทยอ่ะ เวลาผมแปลผมแปลตรงตัว มันก็จะพูดยาวๆ ผมไม่สามารถแปลแบบสั้นๆ แบบประโยคจับใจความง่ายๆได้อ่ะ เออ เข้าใจผมด้วยนะผมขอโทษ โอเคถึงแล้ว ถ้าเกิดมันเบรกขัดข้องหรืออะไรขึ้นมานี่เราร่างแหลกแน่เลยวะ
Communications array offline. A service technician has been notified.
ตัวรับสัญญาณอยู่ในสภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหกเดือนเพื่อที่จะทำให้สัญญาณแรง ทำให้แน่ใจว่าพวกเขาเรียงกันแบบสมมาตรกันแล้วอ่ะ อืม เอาง่ายก็ให้กูเข้าไปซ่อมนั่นแหละไอ้ห่า เฮ้ยทำไม power node เยอะจัง ได้มาสองอันละ ไม่ได้เยอะหรอก มันก็ได้แค่สองอันอะแต่มันอยู่ติดๆกันไง ก็เลยมันดูเยอะ อืม พลาสมา ของเต็มลายเนี่ยกระสุนเยอะสุดเลย โอ้ชิตทำไงดีวะเนี่ย โดดสวนกันเลยฮะ ซ่อม อันนี้ใช้ได้ก็ลงมา ต่อ ลอยมั่วหมดเลย อืม
Array realigned. Messages can now be received.
เสร็จ นั่นแหละ มัน work ดี กลับไปที่ศูนย์สื่อสารและใช้แผงควบคุมเพื่อส่งข้อความกลับไปที่เวลเลอร์ โอเคครับ ปะ แล้วนิโคไปไหน นิโคหายไปเลยอะ ควรจะไปกับนิโคตลอดนะไอเซกอะ เยอะเจ้ นี่คือ ยู เอส เอ็ม Whaler กระจายสัญญาณไปทุกคลื่นสัญญาณจนถึง ยู เอส จี อิชิมุระ เพื่อตอบรับสัญญาณ เอส โอ เอส ของคุณ เราได้ทำการเก็บกู้ยานกู้ชีพหมายเลข สี่สิบเจ็ด มา และกำลังมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งของคุณ ข้อความนี้จะรีทุกๆ สามสิบ วินาทีจนกว่าจะตอบกลับ อะไรนะ นั่นมันยานกู้ชีพที่แฮมมอนด์ปล่อยไปนี่ มีบางอย่างอยู่ข้างในด้วย ไม่ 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 มันต้องไม่เกิดขึ้น ยู เอส เอ็ม Whaler ตอบด้วย สัญญาณของเราไม่แรงพอ ไปเปิดประตูด้านนอกยานเพื่อเร่งสัญญาณ Error ตรวจพบประตูยานถูกปิดกั้น กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุง เวนเอ้ย ไอเซก มีบางอย่างตัวใหญ่อยู่บนยาน ตำแหน่งอยู่บนจานรับสัญญาณเลย เป็นอวัยวะบางอย่าง ไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรอ่ะ และฉันไม่สนด้วย เราต้องไปเปิดประตูนั้นเพื่อติดต่อกับเวลเลอร์ให้ได้ นายไปใช้ปืนใหญ่ เอ ดี เอส สี่สิบแปด เพื่อเปิดทางสิ โอ้ย ปัญหาอีกแล้ว อะไรกัน เอ้ย ไอเซกจะร่วงอีกแล้ว มีแต่ปัญหาเนาะ เล่นเกมในไอเซกไม่เคยได้อยู่ว่างเลยอะ <laughs> มีแต่ปัญหา ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงๆจะทำไงวะเนี่ย <laughs> โดนเหยียบไอ้เหี้ย อะไรอะ ไป เฮ้ย มาได้ไงวะ อืม ไปนะ โอเค เช็คของบ่อยจังเลยกูก็ของมันก็เหมือนเดิมจะไปเช็คอะไรบ่อยจังเลย เช็คเยอะเช็คเยอะ ติดวาโลนะเราอะติดวาโลนะนิสัยแบบกดแท็บรัวๆนี่เราติดวาโลแล้วเนี่ยฮะ รู้ตัวไหม เล่นแต่วาโลเนี่ย โอเคไม่มีตัวอะไรซึ่งดีอ้าวเฮ้ยเฮียเปิดให้เองเหรอขอบคุณพี่ อืม อ่า power node ไป ไหนตัวอะไรใหญ่ๆที่เขาบอกอะ
Manual override initiated.
โอ้เชี่ยมึงนี่เอง ตื่นตื่นตื่นต้องปลุกต้องปลุก โอ้โหเดี๋ยว อือหืออือหือ
Hull integrity.
โอเคเหลืออีกหนึ่ง โอ้หมด โอเค เลือดเหลือสามสิบไอ้สัส
Opening communications arrays.
ยู เอส เอ็ม Whaler นี่คือแคนด้าเดเนียลบน ยู เอส จี ชิมุระตอบด้วย อย่าเปิดยานกู้ชีพนั่น ยู เอส เอ็ม Whaler นี่คือแคนด้าเดเนียลจาก ยู เอส จี ชิมุระ ตอบหน่อย อย่าเปิดประตูกู้ชีพ เวนเอ้ย อ้าว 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 เฮ้ยเหี้ย ทำไมพวกเขาต้องเปิดยานกู้ชีพด้วยวะ พระเจ้าช่วย มันกำลังมุ่งหน้ามาทางเรา ไอเซก ไอเซกหนีออกจากตรงนั้น ไอเซกหนีออกจากตรงนั้น มันกำลังจะชนมาที่ยาน อ้าว อุ้ย ไอเหี้ยไอเซกตายเหรอ เอ้า เอ้าแล้วกู กู กูต้องทำไงอ่ะ ฉันแค่อยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งเอง
It's all falling apart here.
อ้าวแฮมมอน ไอเซก ไอเซกอยู่ไหม ขอบคุณพระเจ้านะไม่เป็นไร ฉันพยายามไปหานายอยู่ มีบางอย่างปิดกั้นสัญญาณลิกจากระยะไกล มันทำให้เกิดการรบกวนการส่งสัญญาณ แฮมมอน อยู่ไหนของไปทำอะไรมาเนี่ย หาทางรอดอยู่ แต่ก็เกือบ ผมเจอเครื่องมือและอุปกรณ์รักษาตัวเอง ฟังนะ ผมจะขอยกเลิกภารกิจ ช่างหัว ซี อี ซี ช่างหัวคำสั่งนี่มันไป เราต้องออกไปจากที่นี่ ผมคิดว่าผมเจอกระสวยบนโซนลูกเรือ บันทึกเขียนว่ามันต้องการ Singularity Core ตัวใหม่ ไปเอามาจากยานเวลเลอร์ปะ ผมเห็นมันติดอยู่ข้างๆของยานอิชิมุระ ผมจะลงไปตอนนี้แหละ และจะหาทางเข้าไปข้างใน แล้วไปเจอกันตรงนั้น แฮมมอนขอออก ไอเซก ถ้าเกิดเรื่องกระสวยที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง เราน่าจะมีโอกาสรอดออกไปจากที่นี่ ไปที่ cargo bay และดูว่าพอจะมีอะไรช่วยแฮมมอนได้บ้าง เขาอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่นานแน่ เฮ้ย เพิ่งมารู้ตัวกันเหรอเนี่ยว่าต้องหนี ไอ้ห่า มันควรหนีตั้งแต่ chapter สอง chapter สามแล้วนั่นน่ะ เพิ่งกันมานึกขึ้นได้อะเนี่ย และแฮมมอนก็โดนบล็อกสัญญาณเพิ่งมา วุ่นวายจริงๆ แต่ตอนนี้อยากจะไปร้านค้ามากเลย เดี๋ยวจะไปขายของ รอลิฟต์ถึงก่อน อืม ไอ้พวกนี้เรายังไม่ได้เปิดอีกเหรอวะ หรือมันคือทางใหม่ โอเค ไป ไปไหน ไปไหน ไอ้สัส ไปนะ รอลิฟต์ลง อืม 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 โอ้พระเจ้าช่วย ไอ้พวกนี้กูจะทำไงเนี่ย อืม เฮ้ย อืม อืม หมดยัง อืม ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอเค หมด เพราะว่าโน้ตสามอันยังไม่ต้องอัพหรอก คิดว่าก็น่าจะยังเจ๋งยังเจ๋วอยู่ปืนนี้ โอเคนะ โอเค แค่นี้ลูกก็ไม่เกิดละ <laughs> เอ้า ไอ้ตัวนี้ไม่เปิดอีกเหรอ แล้วนะ โอเค จบ โอเคทุกคนสำหรับ Dead Space Part ที่แปด ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ไว้ไปเจอกันใน part ที่เก้านะฮะ บ๊ายบายครับผม